สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องนี้ชื่อว่าวิญญาณกตัญญู เมื่อครั้งก่อน ข้าพเจ้าได้เดินทางไปภาคเหนือ ต้องลงพักที่สถานีปากน้ำโพ เพื่อความสะดวกจึงพักแรมที่สถานีรถไฟ เวลานั้นชั้นบนของสถานีรถไฟ เป็นที่พักแรม รู้สึกว่าโรงแรมแห่งนี้ไม่ค่อยจะมีผู้คนมาพักมากนักเพราะทุกคนเมื่อลงจากรถไฟแล้วก็ข้ามไปพักอย่างฝั่งเมืองณที่โรงแรมบนสถานีรถไฟนี้ นอกจากข้าพเจ้าแล้วยังมีชายอีกผู้หนึ่งอายุมากกว่าข้าพเจ้า การที่มาพักโรงแรมเดียวกันซึ่งเรามีเพียงสองคนเท่านั้นซ้ำยังเป็นคนไทยด้วยกัน ไม่มีปัญหาอะไรที่จะไม่หันหน้าเข้ามาสนทนากัน และทำความรู้จักกันก็ไม่ยากนัก แล้วเราก็สนิทสนมกัน ท่าทางของผู้ชายคนนี้เป็นคนมีความรู้ดีเป็นคนเปิดเผยคบง่ายเป็นกันเอง ตอนหนึ่งข้าพเจ้าบ่นว่าที่พักมีความสะอาดน้อยกว่าโรงแรมทั่วๆไปที่เคยพักมาแล้ว เพื่อนร่วมที่พักของข้าพเจ้า ก็บอกว่า อย่าไปสนใจอะไรเลย เรื่องที่พักเมื่อเราออกจากบ้านแล้วหาความสะดวกสบายได้ยากมาก เราพักคืนเดียวเท่านั้น ทนเอาหน่อยอย่าไปนึกอะไร ผมผจญมามากกว่านี้ แล้วก็เล่าเรื่องผจญเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง ให้เวลาผ่านไปอย่างเพลิดเพลิน แต่ข้าพเจ้าสนใจเรื่องนี้ ข้าพเจ้าจึงตัดตอนมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เมื่อรถยนต์โดยสารจอดที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง พวกคนโดยสารก็รีบลง ผมมาในรถโดยสารนั้นผู้หนึ่งก็ลงมาด้วย เพราะเราต้องเดินทางมาเกือบตลอดวัน ต่างก็ปัดฝุ่นสีแดงที่ติดตามเสื้อผ้าและใบหน้า แล้วผมก็มองดูโรงแรมที่พัก เป็นตึกเก่าๆปลูกอย่างหนาเตอะตะเทอะทะ เอาความแข็งแรงเป็นข้อแรก เอาความสวยงามรองลงมา คงจะเป็นตึกที่เก่าแก่หลังหนึ่งในจังหวัดนั้น ข้างบนเป็นโรงแรมข้างล่างเป็นร้านขายอาหารและก็ขายกาแฟ ผมเข้าไปนั่งพักแล้วก็สั่งกาแฟมาแก้วหนึ่ง มองดูเด็กประจำรถปีนขึ้นไปบนหลังคารถโดยสารเลิกผ้าคลุมออกมาแก้เอาหีบกระเป๋าเดินทางซึ่งผูกไว้กับเหล็กหลังคารถ ยกลงมาข้างล่างแล้วก็เอาไปไว้ในร้านกาแฟ นอกจากที่ผมจะพักโรงแรมนี้แล้วก็ยังมีชายวัยกลางคนกับภรรยาสาวซึ่งมีอายุอ่อนวัยกว่าสามีประมาณสัก20 ปี ที่จะลงมาพักด้วย ผู้โดยสารพวกอื่นก็คงจะเป็นชาวเมืองในนั้นก็กลับบ้านของตัวเอง ผมกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่ส่วนชายสูงอายุ นั่งคอยภรรยาของเขากำลังเข้าห้องน้ำ ผมจึงถามว่า คุณจะพักโรงแรมที่นี่เหมือนกันหรือครับ ชายผู้นั้นก็ตอบว่าครับ ผมจะพักแรมอยู่ที่นี่ รุ่งขึ้นจะเดินทางต่อไป ขณะนั้นพอดีภรรยาของท่านผู้นั้นก็ออกจากห้องน้ำมานั่งร่วมสนทนาด้วย ทันใดนั้นก็มีจีนไหหลำคนหนึ่งแต่งกายเสื้อผ้าขาวสะอาดเดินออกมาจากข้างใน ถามว่า คุณต้องการห้องพักเหรือครับ ผมก็เลยบอกไปว่า หาห้องพักสะอาดดีๆให้พักสักคืนหนึ่งสิเถ้าแก่ ห้องหนึ่งสำหรับท่านผู้นี้กับคุณนายและผมอยู่คนเดียวครับ เถ้าแก่ก็บอกว่าห้องยังเหลือห้องเดียวครับสำหรับคุณนอกนั่งเต็มหมดแล้วครับ ผมก็บอกว่า อ้าวทำไมโรงแรมใหญ่ๆจึงมีเหลือห้องเดียว เถ้าแก่ก็บอกว่ามีนะมีหลายห้อง แต่มีคงเช่าหมกเลี้ยวครับ ผมก็ถามว่าเมืองนี้ก็เห็นคนไม่มาก ทำไมห้องพักจึงเต็มหมด เถ้าแก่ก็ตอบว่า ห้องเช่าอ่ะ เขาเช่าไว้ตั้ง5 ห้อง มีฝรั่ง2 คงคงไทย3 คงกลางวันเขาก็ไปทำงานในป่าคือเขาสำรวจแหล่ กลางคืนก็กลับมานอนเช้าขึ้นก็ออกไปเขาเช่าไว้ตั้งหลายวันเลี้ยวคิดว่าคงจะอยู่สัก2 อาทิตย์ ผมจึงบอกว่า เถ้าแก่เหลือห้องเดียวให้คุณ2 คนนี่ก็แล้วกัน เถ้าแก่ก็ถามว่าอ้าวแล้วคุณจะไปนอนที่ไหนเล่า ผมก็บอกว่าผมคนเดียวไม่เป็นไรครับ จะหาที่พักแรมอื่นก็ได้ เถ้าแก่เจ้าของโรงแรมก็บอกว่า เมืองนี้ไม่มีโรงแรมที่ไหนอีกนะนอกจากที่นี่ แต่แล้วเถ้าแก่โรงแรมก็ทำเป็นนึกสักครู่ ก็ส่งภาษาจีนกับบอย ผมเห็นเจ้าบอยคนนั้นสะดุ้งครับ และเถ้าแก่ก็บอกกับผมว่า ยังมีอีกห้องหนึ่งต้องทำความสะอาดเพราะไม่มีคนเข้าไปพักนานแล้ว ถ้าคุณจะพักก็เข้าไปรูไล่ ผมก็เลยบอกว่าอ่ะเถ้าแก่ตกลงครับ ไม่ต้องดูครับไม่ต้องดูครับจัดการทำความสะอาดให้ก็แล้วกัน เถ้าแก่ก็เลยสั่งบอยให้ยกกระเป๋าเดินทางขึ้นไปข้างบน แล้วเอากุญแจไปไขห้องสำหรับผัวเมีย และเอาไปไขห้องร้างที่จะให้ผมเข้าไปพักด้วยเจ้าบอยถามผมว่า นายจะนอนห้องนี้หรือ ผมก็พยักหน้า บอยจึงพูดว่า นายเข้าไปก่อนสิ ประเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้ ผมสังเกตดูว่าเจ้าบอยคนนี้ลุกลี้ลุกลนชอบคน ผมจึงเข้าไปเปิดหน้าต่างออกรู้สึกอับๆเห็นจะเป็นเพราะปิดไว้นาน มองดูสภาพก็ไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกนอกจากมุ้ง และก็ที่นอนที่ม้วนเอาไว้ สักครู่ บอยคนก็หอบเอาผ้าปูที่นอนหมอนมุ้งขึ้นมา และจัดการเช็ดกวาดทำความสะอาดกันสองคน และคุยซุบซิบซุบซิบกันซึ่งผมไม่รู้เขาพูดอะไรกัน แต่ที่ผิดสังเกตก็เพราะเจ้าบอยสองคน พูดกันก็หันหน้ามาดูผมแล้วก็หัวเราะคล้ายกับว่าผมเป็นตัวตลก ผมไม่รู้เรื่องว่าเขาหัวเราะผมเรื่องอะไร แล้วผมก็ไม่ใส่ใจ เมื่อเช็ดถูปัดกวาดกางมุ้งปูที่นอนใส่ปลอกหมอนเรียบร้อย ก็ไม่เห็นว่ามันผิดกว่าห้องอื่นอย่างไรเลย ทำไมเท่าแก่โรงแรมถึงไม่บอกแต่แรกแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับเพราะเราก็ได้ห้องนอนเรียบร้อยแล้วไม่ต้องวิตกว่าจะต้องไปหาที่อื่นนอนทราบว่าตามปกติห้องพักไม่ค่อยจะมีเพราะคนมาพักกันเต็มแต่คราวนี้มีนักสำรวจทั้งไทยและฝรั่ง5 คนมาเช่าห้องไว้จึงทำให้โรงแรมนี้เต็ม เย็นวันนั้นผมอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จแล้วก็เดินลงมาดูอาหารสั่งอาหารรู้สึกว่า เมื่อผมลงนั่งพวกบอยและคนจีนไหหลำบนโรงแรมนั้นก็มองผมเป็นตาเดียวกัน ผมต้องก้มหน้าดูเสื้อผ้าว่าเอ๊ะเราใส่ไม่เรียบร้อยหรือเปล่าแต่ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติแล้วก็เลยคิดว่า ใครอยากจะดูเราอย่างไรก็อย่าไปสนใจเลย เมื่อผมสั่งอาหารทานเสร็จแล้วก็กลับขึ้นไปในห้องนอน สักครู่ครับบอยก็เอาตะเกียงเติมน้ำมันมาเสร็จเรียบร้อยเอามาให้ แต่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมสงสัยว่าเพียงเอาตะเกียงขึ้นมาก็ต้องขึ้นมาตั้งสองคน ผมอยากจะรู้แน่จึงสั่งให้บอยเอาบุหรี่ขึ้นมาให้ผมสักซองหนึ่งแต่แล้วก็ทำให้ผมสนใจมากขึ้น เพราะเพียงยาซองเดียวก็ยังให้คนขึ้นมาตั้งสองคน ผมนึกในใจว่าโรงแรมนี้คงมีอะไรผิดปกติเป็นแน่ แต่ก็นึกไม่ออกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องอะไรกัน เพราะสังเกตดูบอยหน้าตาตื่นเต้นเมื่อเข้ามาในห้องที่ผมอยู่ เมื่อบอยออกไปแล้วผมก็นั่งคิดสักครู่หนึ่ง จึงใส่กุญแจห้องและจุดไฟทิ้งไว้แล้วก็เดินลงบันไดไปข้างล่างเห็นแสงไฟจ้าเป็นแสงไฟของเจ้าพายุแขวนอยู่กลางห้อง มีพวกจีนไหหลำนั่งคุยกันเสียงดังชงเชงชงเชงใต้แสงไฟเจ้าพายุพอผมเดินลงไปเสียงที่ดังค่อยๆค่อยๆเบาลงทันที ผมก็ทำเป็นไม่สนใจ เท่าแก่โรงแรมก็ถามว่า คุณต้องการอะไรบ้างครับ ผมก็บอกว่าอยากได้น้ำชาจีนสักกาหนึ่ง บอกให้บอยเอาขึ้นไปให้ด้วย เสียงเท่าแก่ก็สั่งบอยเป็นภาษาไหหลำแล้วพูดโต้ตอบกัน 2-3 คนเท่าแก่ก็หันมาพูดกับผมว่า บาเหลียวปาเหลียวจะเอาขึ้นไปส่งให้กับคุงนะ ผมก็เลยบอกว่าเอาขึ้นไปได้เลยผมจะขึ้นไปนอนละ เมื่อผมพูดแล้วก็เดินขึ้นไปก็เห็นบอยถือกาน้ำชาขึ้นมา2 คนเดินตามหลังผมขึ้นไป เมื่อผมไขกุญแจเข้าไปในห้องเจ้าบอยก็เข้าไปในห้อง วางกาน้ำชาท่าทางงกงกเงินเงินผมเตรียมไว้แล้วว่าพอเห็นแกจะรีบออกจากห้องผมก็จับข้อมือไว้ ผมเห็นบอยคนที่ถูกจับข้อมือสะดุ้งสุดตัวปากสั่นและก็พูดว่าเฮ้ยคุณอย่ามาจับผมเล่นอย่างนี้สิผมใจไม่ดี ผมก็เลยถามว่านี่อยากจะถามอะไรหน่อยเถอะ ฉันอยากรู้ว่ามันแปลกหูแปลกตาลึกลับมากโรงแรมนี้ ผมสังเกตเห็นบอยสองคนได้ยินคำพูดของผมก็ทำเป็นตาเหลือกกลัวคนจะได้ยินชี้มือไปข้างนอกทำท่ากลัวแล้วก็ฉุดมือผมออกไปข้างนอก ผมเดินตามออกไปเพราะแกแสดงกริยาหวาดกลัวมาก พอออกไปพ้นห้องแล้วแกก็ประกระซิบเบาๆกับผม กลัวใครจะได้ยินว่าผี ผมก็อดหัวเราะไม่ได้ก็ถามว่าเอ้าอยู่ไหนล่ะ บอยสองคนก็รีบกระซิบว่า ก็ในห้องคุณไง เมื่อผมรู้เรื่องผมก็หัวเราะเพราะผมไม่ใช่คนกลัวผีจึงบอกกับบอยว่า ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัว บอยทั้งสองเห็นผมพูดอย่างนั้น ก็ชักจะกล้าขึ้นมาบ้างเพราะเดิมคงคิดว่า บอกว่าผีอยู่ในห้อง ผมคงสะดุ้งตกใจกลัวแต่กลับตรงกันข้ามผมกลับหัวเราะ แกคงนึกว่าผมนี่บ้าบิ่นเข้าแล้วเลยทำให้แกพลอยกล้าไปด้วย พูดออกมาว่า ผมพูดจริงๆครับไม่ได้พูดเล่น ไม่มีใครนอนจนสว่างได้เลยครับ บางทียังไม่ทันครึ่งคืนก็วิ่งออกจากห้องไม่ทันเพราะตกใจกลัว ไม่กล้าเข้าไปในห้องอีกเท่าแก่ก็เลยไม่ให้ใครเข้าพัก ผมก็เลยบอกว่าขอบใจขอบใจเธอทั้งสองคนไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกเรื่องผีเนี่ยฉันไม่เคยกลัว ผีชอบหลอกคนขี้ขลาดคนใจอ่อนคนตกใจง่ายคนขี้กลัวฉันใดก็ฉันนั้นคนเข้มแข็งมากพอเนี่ยผีมันจะกลัวฉันธรรมดาผีไม่หลอกคนเล่นสนุกผีต้องมีอะไรทุกข์ร้อนเพื่อให้คนช่วย เอาละ ฉันจะเข้าไปนอนให้สบายเลย เมื่อผมพูดแล้วก็รีบกลับเข้าไปในห้องใส่กลอนภายในแล้วก็ไขไส้ตะเกียงให้สว่างขึ้นเพื่อจะคอยดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปผมไม่เอาใจใส่ตาก็จ้องมองไปทางหน้าต่างที่เปิดไว้จนผมง่วงนอนก็ยังไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกไปเลย จนผมหลับนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้พอลืมตาขึ้นมาเห็นเสียงเห็นตะเกียงที่สว่างก็ค่อยๆหรี่ลงแสงไฟที่เป็นสีนวล เมื่อแสงไฟจวนจะดับก็จะเป็นสีน้ำเงินผมต้องลุกขึ้นนั่งเบิกตากว้างขึ้นดูเพราะเห็นผู้หญิงสาว ชาวเหนือ รูปร่างค่อนข้างสวยแต่หน้าเปลอะเปื้อนเลือด ประเดี๋ยวก็ทำหน้าสวยงามประเดี๋ยวก็ทำหน้าเกลียดหน้ากลัวแล้วก็มายืนจ้องหน้าผม จนเห็นหน้าของเธอเกือบจะมาติด แล้ว ผมมีจิตใจเข้มแข็งแม้ว่าเธอจะแสดงหน้าตาอย่างไรผมก็ไม่กลัวเพราะผมรู้ว่าแกเป็นผีผมก็ต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งแกทำอะไรกับผมไม่ได้หรอก สักครู่ แกเห็นผมไม่กลัว แกก็ถาม เป็นเสียงชาวเหนือว่า คุณบ่กลัวข้าเจ้าหรือ ผมก็สั่นศีรษะ บอกว่าไม่กลัวเพราะเธอเป็นผี เธอก็ถามว่า เพราะอะไร ผมก็บอกว่าเพราะฉันก็เคยเป็นผีเหมือนเธอ เมื่อฉันยังไม่เกิดเป็นคน และเธอก็เคยเป็นคนเหมือนกับแต่ก่อนนี้เธอก็เป็นคน เมื่อเธอยังไม่เป็นผี เธอพูดว่า ข้าเจ้ารู้ว่าคุณเป็นคนใจเข้มแข็งไม่เหมือนคนอื่น พอเห็นข้าเจ้าก็ตกใจวิ่งหนี เราก็เลยไม่รู้เรื่องกัน เธอพูดขึ้นเป็นปกติ และรูปร่างก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไม่แสดงกิริยาจะเอาชนะผมอีกต่อไป เราจึงได้พูดกันอย่างธรรมดา ผมจึงถามว่า เธอต้องการอะไร ที่จะคอยหลอกหลอนคนที่มาพักที่นี่ ทำให้เขาต้องตกใจกลัว ทันใดนั้นเธอก็สยายผม แล้วก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น โศกเศร้าเสียใจ ผมก็ปล่อยให้เธอร้องไห้จนจุใจ แล้วเธอก็เงยหน้าขึ้น พลางพูดทั้งน้ำตาว่า ข้าเจ้าได้รับความลำบาก ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในที่นี้มานาน ได้รับความอดอยากยากแค้นไม่มีใครทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พ้นทุกข์ ข้าเจ้าขอให้คุณช่วยข้าเจ้าด้วยได้ไหมคะเพื่อฉันจะได้พ้นทุกข์ เพื่อข้าเจ้าจะได้พ้นทุกข์พ้นการทรมานจากที่นี่ให้ได้ไปเกิดบ้าง เธอพูดแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น ผมรู้สึกสงสารอย่างจับใจ จึงบอกเธอว่าเอาเถอะ จะหาทางช่วยเหลือเธอให้พ้นทุกข์พ้นร้อน เท่าที่จะหาทางช่วยเหลือได้ ฉันจะไม่ลืมที่จะช่วยเหลือเธอเป็นอันขาด เธอชื่ออะไรนะ เสียงของเธอตอบแกมสะอื้นให้ว่า ข้าเจ้าชื่อบัวผัด ผมย้ำทวนชื่อของเธอ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจ ผมพูดออกมากับเธอว่า อย่าร้องไห้เลย ฉันจะช่วยเธอได้แน่ จงวางใจเถิดแต่ฉันอยากจะขอร้องเธอว่าต่อไปนี้ เธออย่าหลอกคนให้ตกใจกลัวอีกนะ เธอก็พูดว่า ถ้าคุณรับรองจะช่วยข้าเจ้าแล้ว ต่อไปข้าเจ้าจะไม่แสดงตัวอีกแล้ว ขอให้คุณช่วยข้าเจ้าไวๆเถอะค่ะ พูดแล้วเธอก็ก้มลงกราบผม กราบแล้วกราบอีกจนผมเผลอสติไป เพียงจำได้ว่าเธอก้มกราบเท่านั้น ผมก็ล้มตัวลงนอน ต่อจากนั้นก็ไม่รู้เรื่อง จนรุ่งเช้าผมก็ตื่นขึ้นมา ก็นึกถึงเรื่องที่พูดกับวิญญาณของบัวผัด ครึ่งหลับครึ่งตื่น พอเปิดประตูห้อง พอดีนายฝรั่ง2 คนและคนไทยอีก3 คนกำลังใส่กุญแจห้องแล้วลงไปข้างล่าง ผมคิดว่าแกคงจะเข้าป่าเพื่อเข้าไปสำรวจตามเคย เช้าวันนั้น ความสังเกตของผมเหมือนกับว่าตัวผมเป็นวีรบุรุษในโรงแรม เพราะคนในโรงแรมตั้งตัว ตั้งแต่เฒ่าแก่ไปจนถึงบ่อยหรือกุ๊กรู้สึกว่าเอาใจใส่กับผมมาก เขาถามผมว่า เมื่อคืนเนี่ยหรือนอนสบายดีหรือ ผมก็บอกว่าสบายดี ขอบใจที่เอาใจใส่ เจ้าบ่อย2 คนนั้นแอบก็มากระซิบถามว่า เฮียเมื่อคืนนี่คุณพบผีผู้หญิงไหมล่ะ ผมก็ตอบสั้นๆว่าพบ บ่อยก็ถามผมว่า ทำไมคุณไม่วิ่งออกมานอกห้องล่ะ ผมก็บอกว่าก็ฉันไม่กลัวผีนี่ แกก็พูดว่าคุณเป็นคนแรก ที่นอนได้ตลอดคืน คุณมีของดีอะไรนะ หรือมีคาถาผมขอบ้างได้ไหม ผมก็บอกว่า ฉันไม่มีคาถาอะไรหรอก ถ้าเราใจอ่อนเราก็กลัวผี ถ้าเราใจเข้มแข็งเราก็ไม่กลัวไง ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว รับรองว่าเธอไม่มาหลอกอีก รู้สึกว่าเจ้าบ๋อยมันแสดงความดีใจ เที่ยวไปบอกกับคนในโรงแรม ทำความเข้าใจตามความเข้าใจของแก ว่าผมเนี่ยเป็นนักปราบผี ไม่มีอยู่ในห้องนั้นอีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้นผมก็เดินทางไปอีกหลายแห่ง เรียกว่าปลายทางที่ผมขึ้นรถไฟไปเชียงใหม่ พอขึ้นรถผมก็พบพระภิกษุอาวุโส พระเถระชั้นผู้ใหญ่ ที่มานั่งอยู่บนรถไฟ ผมดีใจมาก ดีใจจริงๆ เพราะท่านอาจจะแก้ปัญหาให้ผมได้บ้าง เมื่อผมเข้าไปนมัสการท่านแล้วก็สนทนาด้วย ท่านแสดงความเมตตาปราณี สมกับเป็นสมณะ แล้วก็ทราบว่าท่านอยู่กรุงเทพกำลังจะไปเชียงใหม่เหมือนกัน แต่จะลงพักที่ลำพูนสัก 2-3 วัน จากนั้นก็จะขึ้นรถยนต์จากนครลำพูนไปพักที่จังหวัดเชียงใหม่ ผมจึงถามขึ้นว่าถ้าเราจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้วิญญาณของคนตายแล้วจะทำอย่างไร ถึงผู้ตายจะได้รับบุญกุศลอันนี้ ผมก็เล่าเรื่องประหลาดประหลาด หลังจากนั้น ผมก็ได้เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ และมีโอกาสไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปให้วิญญาณของคนที่ตายแล้ว ว่าจะทำอย่างไรถึงจะถึงผู้ตาย ผมก็เล่าเรื่องประหลาดประหลาดวิญญาณของบัวผัดถวายให้พระคุณเจ้าที่ได้พบได้ฟัง เห็นจะต้องทำสังฆทานอุทิศส่วนกุศลไปให้ ซึ่งผมก็ไปได้ทำบุญทำสังฆทานที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อช่วยวิญญาณของบัวผัดให้พ้นจากเวรกรรมที่ได้รับปากไว้ ฉะนั้นเมื่อผมขึ้นมาเชียงใหม่และพักที่โรงแรมรถไฟเชียงใหม่ก่อนอื่นคิดว่าจะจัดการทำสังฆทานเพราะในชีวิตน้อยคนนักที่จะได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดเช่นนี้จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ผมก็ยอมที่จะอุทิศส่วนกุศลเพราะยังครุ่นคิดถึงวิญญาณของบัวผัดที่ร้องไห้อ้อนวอนขอความช่วยเหลือ เรียกว่าผมต้องจัดการทำสังฆทานให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะต้องทำให้เรียบร้อย ก็เลยไปทำที่แถวตลาดวโรรสผมนึกขึ้นมาได้ว่าที่เชียงใหม่เนี่ยมีวัดที่พระสงฆ์ไทยภาคกลางมาจำพรรษาอยู่ที่วัดใกล้ๆกับตลาดวโรรส ซึ่งก็เป็นวัดพระไทยและยังมีวัดพระพม่าอยู่อีกผมก็ไปทำสังฆทานกับพระผู้ใหญ่ซึ่งผมก็สบายใจที่ได้อุทิศส่วนกุศลให้กับบัวผัดซึ่งช่วยให้เขาได้พ้นทุกข์ ซึ่งบัวผัดก็ได้รับผลจากอันนี้ แล้วผมก็ได้รับความประหลาดอัศจรรย์อีกครั้งหนึ่งก็คือผมหลับไปจนรุ่งสว่างแล้วได้เห็นบัวผัดเดินเข้ามาในโรงแรมที่ผมนอนในฝันนั้นแกแต่งตัวสวยงามหน้าตายิ้มแย้มผุดผ่องไม่มีร่องรอยความเศร้าโศกเหมือนเมื่อพบกันครั้งแรก เธอมาใกล้ๆผมแล้วก็ยกมือไหว้ผมตกตะลึงเธอจึงพูดว่า คุณได้ช่วยข้าเจ้าพ้นทุกข์แล้ว บัวผัดจึงมาหาคุณ เพื่อมาขอบคุณที่ได้ช่วยตามที่รับปากข้าเจ้าไว้ ข้าเจ้ามาที่นี่ก็เพื่อจะมาบอกให้คุณรู้อีกอย่างหนึ่งว่าพรุ่งนี้ที่คุณจะเดินทางไปจังหวัดเชียงรายออกตอน 8 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้านั้นขอให้คุณงดเดินทางได้เลยรถสีแดงคนขับรถเป็นคนอ้วนใส่เสื้อสีขาวขอให้จำคำของข้าเจ้าไว้ด้วยอย่าเดินทางไปตอนเช้าพรุ่งนี้นะคะ ขอให้คุณจงเสียเงินให้เขาไปข้าเจ้าลาละหมดหน้าที่ของข้าเจ้าแล้ว รุ่งเช้าผมตื่นนอนก็ยังจำภาพฝันที่ติดหูติดตาทั้งคำพูดของบัวผัดก็ยังไม่ลืมแต่มาคิดทบทวนดูแล้วว่าจะไปเชื่ออะไรกับความฝันทั้งคนทั้งโรงแรมที่ไปจองรถจองที่นั่งก็เรียบร้อยแล้ว เช้า8 โมงรถก็จะมารับ ผมก็ตัดสินใจว่าจะไม่เชื่ออะไรกับความฝันให้เสียงานเสียการเปล่าๆ พอ7 โมงเช้าโรงแรมก็จัดกาแฟไข่ลวกขนมปังมาให้ผม ผมแต่งตัวเตรียมพร้อมที่จะไม่ให้เสียเวลาเมื่อรถมารับ หลังจากจัดการกับอาหารเช้าทางโรงแรมก็จัดการเรียบร้อย8 โมงเช้าก็มีรถมารับที่จะไปเชียงราย พอรถจอดหน้าโรงแรมผมก็ต้องตกตะลึง เพราะรถคันนั้นตรงกับความฝันทั้งสีของรถทั้งสีเสื้อของคนขับแล้วก็เหมือนมีเสียงกระซิบแว่วๆว่า คุณอย่าไป เชื่อข้าเจ้าเถอะ ผมต้องขนลุกขึ้นมาทันที คุณอย่าไป เชื่อข้าเจ้าเถอะ ผมตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้ายเดินลงจากโรงแรมตรงไปที่รถซึ่งกำลังรอผมอยู่หน้าโรงแรมผมควักเงินค่าโดยสารออกให้แล้วก็พูดกับคนขับรถว่าขอบใจน้องชายที่มารอตามเวลาขอชำระค่าโดยสารให้ไปถึงเชียงรายแต่ฉันไม่ไปหรอกวันนี้ขอโทษนะ คนขับรถ ก็รู้สึกรับเงินและก็งงๆเพราะไม่คิดว่าผมจะไม่ไป เพราะเห็นผมเตรียมตัวอยู่ก่อนแล้วเมื่อแกรับเงินแกก็จากผมไปแล้วก็พูดว่าไม่เป็นไรครับ แล้วไม่ช้ารถคันนั้นก็ออกจากโรงแรมไปผมเองก็ไม่แน่ใจว่าที่ตัดสินใจไปนั้นผิดหรือถูกสิ่งที่น่าคิดก็คือผมมีธุระด่วนที่จังหวัดเชียงรายและจะต้องกลับกรุงเทพช้ากว่ากำหนด1 วันโดยไม่มีเหตุผลงานทุกอย่างวางแผนไว้ก็คลาดเคลื่อนตามธรรมดาผมเป็นคนไม่เชื่อโชคลาง วันนั้นผมไม่ได้ออกจากโรงแรมใช้เวลาบันทึกเรื่องราวต่างๆแล้วเย็นวันนั้นเอง บอยที่โรงแรมก็ได้ข่าวมาจากตลาดว่ารถโดยสารคันที่จะมารับผมไปเชียงรายเช้าวันนั้น วิ่งไประหว่างทางเกิดอุบัติเหตุตกเขาลงเหวข้างทางคนโดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัสและล้มตายผมได้ทราบข่าวร้ายที่น่าสยดสยองซึ่งผมก็ไม่รู้สึกสะดุ้งสะเทือนเพราะจิตใจผมเข้มแข็งพอแต่ผมก็สุดที่จะระงับความตรึงใจที่ผมได้รอดจากอุบัติเหตุคราวนี้ก็เพราะวิญญาณของผู้หญิงผู้หนึ่ง ผมตื้นตันใจจนพูดอะไรไม่ออกผมเป็นลูกผู้ชายที่มีจิตใจเข้มแข็งยังไม่ย่อท้อพันกับภัยอันตรายใดๆแต่ต้องมาสะอื้นด้วยความตื้นตันใจผมเล่าอย่างไม่อายครับ ผมต้องร้องไห้จิตใจผมอ่อนลงเพราะความดีของดวงวิญญาณผู้หญิงผู้นี้อยากจะเรียกว่า วิญญาณกตัญญู